นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู ข่าวลือเป็นจริงได้ และข่าวลือไม่เป็นจริงได้นะคะ แต่ถ้าสำหรับข่าวนี้นะคะ ที่แม่เอ็มได้ออกมาไลฟ์นะคะ บอกว่าพี่ซูเนี่ยยังไม่ได้รับเงินค่ารางวัล เอ็ม ยู ที เลยนะ ที่ได้รองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ พี่ซูหรือว่าซูรินั่นเองนะคะ ดอมม่วงนะ ก็คือร้อนมากในวงการนางงามเมื่อวานนี้นะขอชี้แจงเรื่องที่ถูกพูดถึงตามนี้นะคะ อย่างแรกถ้าซูทำผิดกฎจริงทำไมยังใช้งานซูมาตลอดนี่ลองแบบสวมบทบาทและเป็นพี่ซูในตอนที่แบบวินนิดๆแล้วนะ เริ่มมีอารมณ์แล้วนะคะ มีปัญหาจริงทำไมเรียกซูไปทำงานให้กองเรื่อยๆแปดเดือนที่ผ่านมาแบบฟรีๆล่าสุดก็เพิ่งไปเป็นตัวแทนให้กองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ไม่เคยมีการทักท้วงหรือแจ้งอะไรหรือตำหนิอะไรมา ถ้าซูทำผิดกฎจริงก็ควรมีการแจ้งมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาพูดตอนนี้ บทไปเหมือนดูละครมาเยอะสองเรื่องของเงินรางวัลที่ยังไม่ได้รับนี่ลองพูด feel แบบว่าเออพูดกับผู้ใหญ่ละซูทวงถามเรื่องเงินตั้งแต่ประกวดจบ จนถึงตอนนี้ก็ได้รับมาแค่รางวัลจากสปอนเซอร์ เงินรางวัลหลักยังไม่เคยได้รับเลยสักงวดเดียวทวงผ่านฝ่ายบัญชีมาตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาอ่านไม่ตอบโทรไม่รับค่ะมีแต่บอกว่ากำลังดำเนินการให้ ซึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงซูมีหลักฐานทุกอย่างค่ะ และที่ไม่ได้เข้าไปคุยด้วยตัวเอง เพราะรู้สึกว่าการจ่ายเงินควรเป็นไปตามระบบปกติ ไม่ใช่ต้องคุยโดยตรงกับเจ้าของบริษัทถึงจะได้รับเงินสามเรื่องการไปประกวดต่างประเทศนี่อ่านแบบปกติสุขชาวชาวบ้านละมีการแจ้งเรื่องนี้มาก่อนจนกระทั่งประกวดจบ อยู่ๆก็บอกว่าต้องการให้ซูไปเวทีนี้ แต่ต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ซึ่งซูไม่ได้มี passion เวทีนี้ตั้งแต่แรก และยังต้องปรึกษาผู้ใหญ่รวมถึงสปอนเซอร์ฝั่งซูด้วยหลังพิจารณาแล้วจึงตัดสินใจขอไม่ไป สี่ เรื่องขึ้นเบอร์แม่เอ็มเหตุผลที่จะต้องทำค่ะ ซูจำเป็นจะต้องปกป้องสิทธิ์ตัวเอง แต่ก็ยังใส่เบอร์ของผู้ดูแลจากบริษัทที่เคยแจ้งไว้ให้ขึ้นอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการแบ่งรายได้ที่ยังไม่ได้ดำเนินการ เพราะเงินรางวัลจากการประกวดยังไม่ได้รับเลย ทุกยอดมีบันทึกไว้หมด ไม่มีอะไรหายไปแน่นอนห้าเรื่องการขายสินค้าให้แบรนด์คู่แข่ง คนของบริษัทเคยทักท้วงเรื่องนี้จริง แต่ซูได้ชี้แจงไปแล้ว สามารถเข้าไปดูใน TikTok ได้เลยค่ะ ซูขายมะม่วงเยลลี่ของร้านตู้กับข้าว และปักตะกร้าสินค้าของร้านตู้กับข้าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับแบรนด์คู่แข่งเลย ตอนล่างเริ่มไม่เห็นแล้วสายตาเริ่มยาวแล้วเนี่ย ซูไม่โอเคกับการถูก discredit ทุกอย่างที่ทำมาตลอดซูตั้งใจทำอย่างเต็มที่ และข้อกล่าวหาต่างๆที่ถูกพูดถึงนั้นไม่เป็นความจริง สิ่งที่ต้องการตอนนี้คือให้เรื่องนี้จบลงด้วยดี และให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและอยู่เคียงข้างเสมอนะคะ ซูเห็นทุกกำลังใจและขอบคุณจากใจจริงค่ะ เหตุเพิ่มเติมนะคะเผื่อใครไม่ได้ดูนางงามนะคะ แรกนะคะลิขสิทธิ์ เอ็ม ยู ที ค่ะ เป็นของแม่ปุ้ยนะคะสำหรับ Miss Universe Thailand นะแต่ล่าสุดค่ะก็คือลิขสิทธิ์ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ อยู่ในมือของบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลเจ้าของเวทีการประกวดนะคะ Miss Universe Thailand คนล่าสุด ซึ่งในตอนที่พี่ซูมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเอ่อทีม เอ็ม ยู ที ของปีที่แล้วก็คือของแม่ปุ้ยนั่นเองเรื่องนี้นะคะยังไงก็ต้องแอบใส่ใจละเพราะมันมีการเปลี่ยนลิขสิทธิ์กัน แล้วก็เป็นเปลี่ยนลิขสิทธิ์ที่แบบโอ้โห คู่ตรงข้ามเวอร์ล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ไงบ้างเราคอมเมนต์คุยกันนะคะเรื่องนี้เราได้ trigger อะไรบ้าง ก็พูดนะคะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยบางทีเราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรก็ได้บางทีคนมันตัดสินไปแล้ว แต่บางเรื่องเนี่ยถ้ามันเหมือนแบบเริ่มมีปัญหาหรือว่าเฮ้ยแล้วมันเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วยังไงเราต้อง set boundary นะคะว่าโอเคเราจะ set boundary แล้วว่า ถ้ามันเกินระยะเวลาเท่านี้เนี่ยยังไงเราจะต้องแบบว่าพูดคุยติดต่อกับแบบ owner โดยตรง การที่พี่ซูนะคะ เหมือนแบบทำงานประมาณแปดเดือนแล้วนะทุกคน เราเราเริ่มสามเดือนเราไอ้นี่แล้วนะก็ต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่ามันแล้วแต่ความคิดของคนพี่ซูคิดอย่างเงี้ยก็ไม่ผิดเพราะว่าพี่ซูบอกว่าคิดอยู่แล้วว่ามันก็ต้องตามเงินกับทางฝ่ายบัญชีหรือฝ่ายการเงินอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่ามีแบบว่าเออยังไม่ได้จ่ายอะไรเงี้ยเราจะไปตามกับ เอช อาร์ หรือไปตามกับฝ่ายแบบอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะใช่ทุกคนล่ะคะอ่านข่าวนี้แล้วได้อะไรบ้างลองคอมเมนต์คุยกันนะคะชอบคลิปไว้ได้ข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ